สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้ พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับการตกปลาหมายธรรมชาติ ด้วยการชิงหลิวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจากการที่เฝ้าติดตาม ช่วงระยะเวลาปลาเข้า พักหลังๆนี้รู้สึกว่าปลากินเหยื่อยากขึ้นนะครับ แล้วก็ระดับน้ำลดลง สำหรับวันนี้เราลองมา ติดตามดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ หลังฝนตกบ้าง ยามเช้าบ้าง ลมแรงบ้าง ก็เป็นอุปสรรคของนักตกปลานะครับก็ต้อง ยอมรับ ตามสภาพแล้วก็การใช้วิธีการตกก็ปรับไปตามสถานการณ์ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะตั้งทุ่นกันเป็นแบบบาลานซ์ ยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับ ทุ่นยกขึ้นมาห้าข้อสีแล้วนะครับตอนนี้ สายเหยื่อจะหมดแล้วครับ เหยื่อไปนิดนึงนะครับ เผื่อจะเรียกปลาได้บ้าง อื้อหือตอกแรงมากเลยครับตอกแรงมาก รู้ปลาอะไรครับตอกแรงจัง นิ่งแล้วครับ เป็นเดียวกันครับ โอ้ตอกแรงมากเลยครับ รู้ปลาอะไรครับ บาลานซ์ก็ตั้ง ตั้งหกนะครับ ตั้งหกตกหนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างแล้วแต่สภาพพื้นน้ำครับ เพราะพื้นน้ำไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่ ตอกลงเยอะเลยครับ แต่ไม่จมครับ อาจจะเป็นปลาเล็ก ระยะสองเจ็ดนี่เราตกแบบ ตกแบบรั้งนะครับ ตกระยะใกล้ฝั่ง โดนครับโดนปลาสร้อยครับปลาสร้อย เป็นปลาเล็กจริงๆครับปลาสร้อยครับ ปลาหมานตัวแรกเก็บไว้ก่อนนะครับ อ๋อครับปลาสร้อยแล้วครับผม ครับปลาสร้อยแต้มที่สองมาแล้วครับ ทุ่นเดินครับทุ่นเดินครับ ปลาสร้อยอีกแล้วครับ โอ้ช่วงนี้ปลาสร้อยเข้าเยอะเลย อ๋ออีกแล้วครับปลาสร้อยอีกแล้วครับ <coughs> ทุ่นเอาขึ้นมาห้าข้อ ดูเหมือนจะลงครับ แต่ยังไม่ลง ปลาอะไรเอ่ย จะลงหรือเปล่า ตอนนี้เราเปลี่ยนทุ่นมาใช้เบอร์สองนะครับ ทุ่นเบอร์สองทุ่นตัวนี้นะครับ จะมีขนาดน้ำหนัก ในการชั่งทุ่นเป็นไม้ตายเบานะครับ คือ โผล่จากน้ำมานิดๆนะครับ ครับปลาสร้อยครับ มัดกันเพลินๆเลยครับวันนี้สำหรับปลาสร้อย ไซส์ก็ กำลังสวยนะครับ โอ้โห จมเร็วมากเลยครับตัวนี้ ไซส์เล็ก สิบเอ็ดโมง ปลายังเงียบอยู่นะครับ นวลจันทร์ปลานิลปลาตะเพียนหายไปไหนหมด เหลือแต่ปลาสร้อยให้เล่นเนี่ยครับ โอ้โหปลาอะไรออกครับ แถวข้างทุ่น โอ้โห ถอนขึ้นมาเลยครับ ปลาอะไรเอ่ย มัวแต่หันไปมอง รถ ผ่านข้างหลังครับ ครับนวลจันทร์ไม่มามาแต่ปลาสร้อยครับ ที่เบ็ดได้บ่ ดูท่าทางจะเจอฝนอีกแล้วครับวันนี้ ช่วงนี้ฝนก็ตกปล่อยๆครับแดดก็ออกมาอีก ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสร้อยนะครับ เข้ามากินเหยื่อ ฝนคงจะมาทางนี้แล้วครับ ท่าทางคงจะต้อง อยู่ท่ามกลางสายฝนอีกแล้วครับ ลมแรงมากเลยข้างบน เม็ดฝนเริ่มมาแล้วครับ ครับคลื่นหายไปไหนไม่รู้ครับ คลื่นหายไปแล้วครับ อือหือปลากินเข้ามาข้างในเลยครับเนี่ย โอ้โหกินมันเข้ามาเข้าฝั่ง โอ้เมื่อแต่เก็บคันเบ็ดนะครับปลาสร้อยกินเข้ามาข้างฝั่งนะครับ ฝนจะลงเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงพอดีครับฝนตกครับ นี่ฝนก็เต็มท้องฟ้าอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ซาแล้วครับ บ่ายโมงสิบห้านาที ก็มีตกปล่อยๆอยู่นิดหน่อย วันนี้ปลาไม่เข้าเลยครับตะเพียนนวลจันทร์ ปลานิลไม่เห็นเลย มีแต่ปลาสร้อยทั้งนั้นเลยวันนี้ เหลือเหยื่ออีกนิดหน่อย ก็คงจะพอถึงสองโมงครับ สองโมง ฝนหยุดเก็บของกลับบ้าน อ้าวลงมาอีกชุดนึงแล้วฝน ท้องฟ้าทางด้านซ้ายมือเริ่มเปิดแล้วครับสว่างแล้ว ให้ฝนมาจาก ทางซ้ายมือครับ อันนี้ก็เหลืออีกนิดหน่อย ทางด้านหลังครับ คลื่นยกขึ้นมาครับ จมหรือเปล่าครับจมหรือเปล่า ไม่จม ตอกยังไงครับตอกยังไงเหลือข้อสีเดียว ผมจะลงไปจุดที่เป็นน้ำลึก อ๋อครับตอกตอกครับตอก ยังไม่จมครับยังไม่จม อ้าวเก็บกันครับ สำหรับวันนี้หมดเวลา ไว้คราวหน้าค่อยมาแก้ตัวกันใหม่ ช่วงนี้ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้านกันครับ วันนี้ปลาไม่เข้านะครับ มีแต่ปลาสร้อย ที่เข้ามา ฝนก็มาตกอีก ยังไงค่อยมาแก้มือกันใหม่ครับ อันนี้ด้วยความเป็นห่วงครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่าน เชื้อไวรัสกำลังแพร่ระบาด ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนแปลกหน้าเว้นระยะห่างนะครับอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใด หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ ครับสำหรับผลงานวันนี้ ปลาสร้อยนะครับ ก็ประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ดตัวครับ ก็คงจะ ปล่อยเข้าไปก่อนครับวันนี้ ครับเดี๋ยวปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ วันนี้เราไม่เอากลับครับ เป็นปลาสร้อยครับ